สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็คือจะนำเสนอการใช้นะครับ สิ่งที่เรียกว่า ไม้ protactor นะครับหรือที่บางที เราอาจจะเรียกสั้นๆว่าไม้โปรนะครับหรือไม้ครึ่งวงกลมก็ได้นะครับเป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งทางคณิตศาสตร์นะครับที่ใช้วัดนะครับความกว้างของมุมนะครับทีนี้หลักนะครับอันนี้คือหน้าตานะครับของไม้ protactor นะครับอยู่ด้านขวานะครับก็คือเป็นรูปครึ่งวงกลมนะครับทีนี้ถ้าเกิดเรามีมุมนะครับเราอยากจะวัดมุมของมันเราทำไง ขั้นแรกนะครับให้วางจุดศูนย์กลางนะครับของไม้ protactor นะครับให้ตรงกับจุดยอดนะครับของมุมนะครับหรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า vertex นะครับ เสร็จแล้วพยายามนะครับหมุนไม้ protactor นะครับหรือว่าหมุนมุมก็ได้นะครับหมุนกระดาษนะครับ โดยให้ไอ้ด้านนะครับที่เป็น0องศานะครับเลข0นะครับ ไปชนกับด้านด้านหนึ่งนะครับหรือรังสีด้านหนึ่งของมุมนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะทำการหมุนนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะให้เลของศา0นะครับไปอยู่ที่ด้านนั้นนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวจะเริ่มหมุนไม้ protactor นะครับ โปรแกรมนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะครับช่วยสอนเรานะครับเพราะนั้นเริ่มหมุนไปเรื่อยๆแล้วนะครับเสร็จแล้วเราได้แล้วนะครับว่ามุม0องศาไปอยู่ที่ด้านของรังสีตัวนั้นเพราะนั้นอ่านเอาจากค่าจากไม้ protactor นะครับเราจะได้ว่ามุมนี้นะครับกว้าง 20 องศานั่นเองนะครับ 20 องศาซึ่งน้อยกว่า 90 องศาใช่ไหมครับเราถือว่ามุมตรงนี้เป็นมุมแหลมนะครับ ลองดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ ไอเดียเหมือนกันนะครับขั้นแรกเราจะต้องเลื่อนไม้ protactor นะครับให้จุดศูนย์กลางของไม้ protactor ไปอยู่ที่จุดยอดของมุมนะครับเสร็จแล้วเราก็จะทำการหมุนไม้ protactor นะครับหรือไม้ครึ่งวงกลมนะครับ ให้ด้านนะครับ ของมุมด้านหนึ่งนะครับตรงกับ0องศานะครับเสร็จแล้วก็อ่านค่าของมุมนะครับจากด้านที่เหลือ เสร็จแล้วเราจะเห็นว่ามันไปตกที่เลข110นะครับหมายความว่ามุมตรงนี้กว้าง110องศานั่นเองนะครับมากกว่า90องศาเราถือว่าเป็นมุมป้านใช่ไหมครับมุมป้านนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับมุมนี้นะครับขั้นแรกเราก็เลื่อนไม้ protactor นะครับจุดศูนย์กลางของไม้ protactor ตรงกับ จุดยอดนะครับเสร็จแล้วเราก็หมุนไม้ protactor ให้ด้านหนึ่งตรงกับมุม0องศาอันนี้จุดยอดมันไม่ตรงนะครับแต่เดาว่านะครับมุมนี้น่าจะกว้างนะครับตรงกับเลข80นะครับเพราะนั้นมุมนี้กว้าง80องศาครับน้อยกว่า90เป็นมุมแหลมนะครับ อีกสักรูปหนึ่งนะครับรูปนี้เราลองมาดูนะครับเราเอาจุดยอดอยู่ที่จุดศูนย์กลางของไม้ protactor นะครับเสร็จแล้วก็พยายามเลื่อนนะครับให้ มุม0องศานะครับไปทับกับด้านรังสีด้านใดด้านหนึ่งนะครับของมุม ปรากฏว่าทับด้านนี้ไม่เกิดประโยชน์ใช่ไหมครับ เพราะว่าเราไม่สามารถอ่านมุมได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าตัวมุมไม่ได้อยู่ภายในรูปครึ่งวงกลมนะครับ เพราะนั้นก็เราก็หมุนไปอีกนะครับ ให้ด้านรังสี0องศาไปทับกับอีกด้านถัดไปนะครับ แล้วก็อ่านนะครับ ค่าตัวเลขที่เราได้ก็คือ 70 นะครับ ก็แสดงว่ามุมนี้กว้าง 70 องศานั่นเองนะครับ เป็นมุมแหลม หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้เรานะครับเข้าใจนะครับวิธีการใช้นะครับไม้ protactor ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ